นามนั้นคือชื่อเมืองโบราณที่ถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์ไทย แต่ครั้งหนึ่ง นามนั้นคือชื่อคู่ขนานของเมืองที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอดีต คุณเคยได้ยินชื่อโอฆะบุรีไหมครับ ชื่อนี้ฟังดูขลัง ดูเก่าแก่ และแทบไม่เคยปรากฏในตำราเรียนทั่วไปเลย แต่ในพงศาวดารเหนือกลับบันทึกชื่อนี้เอาไว้อย่างชัดเจน คู่กับชื่อเมืองที่เรารู้จักกันดี อย่างพิษณุโลก พงศาวดารเล่าว่า เมื่อครั้งพระเจ้าศรีธรรมาปิฎกให้สร้างเมืองใหม่ขึ้นมา เหล่าพราหมณ์ได้ทูลตอบว่า วันนี้ได้ยามพิษณุ พระองค์ได้ชื่อเมืองตามคำพราหมณ์ว่า เมืองพิษณุโลก แต่ทว่าพราหมณ์กลับทูลต่อไปว่า ถ้าจะว่าตามพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตก็ชื่อว่า โอฆะบุรี ตะวันออก ตะวันตกชื่อ จันทรบูรณ์ นี่คือจุดที่น่าทึ่งครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจในสารสมเด็จ ว่าเมืองฝั่งตะวันออกนั้น ให้ชื่อว่าพิษณุโลก และเรียกว่าโอฆะบุรีด้วยอีกชื่อหนึ่ง แสดงว่าโอฆะบุรีไม่ใช่เมืองลึกลับที่ไหนเลย แต่เป็นเพียงอีกนามที่ใช้เรียกเมืองพิษณุโลกในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น น่าเสียดายที่ชื่ออันไพเราะนี้ค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำจนผู้คนเกือบทั้งหมด เหลือจำได้เพียงแค่คำว่า พิษณุโลก แต่ชื่อโอฆะบุรีไม่ได้หายไปทั้งหมดนะครับ มันกลับมาปรากฏอีกครั้งในคำกลอนสรรเสริญ พระบารมี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนแหล่ เทศมหาชาติ ที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญตอนรัชกาลที่ ห้า ซึ่งในกลอนนั้นก็ยังคงยืนยันว่าเสด็จสถิตอยู่พิษณุโลก อีกนามหนึ่ง โอฆะบุรี ถ้าคุณชอบเรื่องราวเก่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกรูพิจิตรไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องที่แปลกกว่านี้อีก คำถามคือทำไมชื่อเมืองเก่าแก่ของไทย จึงมีนามเรียกขานถึงสองชื่อ คำตอบนี้เชื่อมโยงกับเรื่องของภาษาและคติความเชื่อครับ พิษณุโลกเดิมนั้นมีการตีความจากสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถว่ามาจากคำว่า โลกแห่งพระวิษณุ อันเป็นคติความเชื่อที่อิงกับเทพเจ้า แต่โอฆะบุรีมาจากคำว่าโอคะ ที่พราหมณ์ทูลว่า ว่าตามพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตซึ่งแสดงถึงการเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาอย่างชัดเจน นี่คือร่องรอยของการเปลี่ยนผ่านทางความเชื่อ การยอมรับและอยู่ร่วมกันระหว่างอิทธิพลของฮินดูและพุทธศาสนาที่ถูกสลักไว้ในชื่อเมืองแห่งนี้ แล้วเมืองอื่นในประเทศไทย คุณคิดว่ามีชื่อเรียกขานแบบนี้ซ่อนอยู่ในพงศาวดารอีกบ้างไหม ลองค้นหาดูสิครับ และถ้าคุณเจอเรื่องราวชื่อเมืองแปลกๆที่คนไม่เคยรู้มาก่อน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังข้างล่างนี้เลย อยากรู้ว่าเมืองเกิดของคุณมีตำนานชื่อซ่อนอยู่กี่ชั้น